โอปอล สุชาตา เปิดใจหลังพลาดมง กล่าวซึ้งทำหน้าที่อย่างดีที่สุด ความในใจหลังพลาดมง หลังจากที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทยอีกครั้ง ล่าสุดโอปอล สุชาตา รองอันดับ 3 มิสยูนิเวิร์ส 2024 ก็ได้เผยความรู้สึกจากใจหลังประกวดเสร็จเอาไว้ว่า ไม่เสียดายและไม่เสียใจ มีแต่ความภาคภูมิใจ ที่ได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนอย่างดีที่สุด ขอบคุณคนไทยทุกคนที่คอยสนับสนุนกันมาเสมอ โอปอลและทีมไทยทุกคนรู้สึกซาบซึ้งในพลังของพวกเราคนไทยมากๆค่ะ ในวันนี้ไม่มีอะไรที่ต้องเสียดาย ไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจ เราได้ทำให้ทุกคนเห็นแล้ว ถึงความน่าภาคภูมิใจของบ้านเรา ไม่ใช่เพียงแค่โอปอล แต่มันคือพลังของพวกเราคนไทยทุกคน โอกาสครั้งเดียวในชีวิต โอปอลดีใจที่ได้ใช้มันร่วมกับทุกคนนะคะ และดีใจที่ได้เป็นคนสร้างความสุข ร่วมสนุกสนานให้กับทุกคน คนไทย เราจะเก็บความทรงจำที่ดีเอาไว้ร่วมกัน ว่าครั้งหนึ่ง เรามีความหวัง มีความศรัทธาร่วมกันมา ต่อจากนี้ไปโอปอลเชื่อว่ายังมีผู้หญิงไทยอีกมากมายที่จะสร้างความภาคภูมิใจให้กับพวกเรา ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นต่อไปอย่าหมดหวัง เพราะโอปอลไม่เคยหมดหวังกับคำว่าไทยแลนด์เลย